จะทำไงกันดีคะทุกคน ฝนตกตั้งแต่ตีสี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังหนักมากเลยค่ะ ย่าไปส่งหมวยขึ้นรถแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านอีก เพราะว่ามันมันออกไปไม่ได้เนาะ มีเสื้อกันฝนแต่ของหมวย ของย่าก็มันขาดไปหมดแล้ว ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านก่อน เซ็งเลยค่ะ น่าเบื่อ อยู่ทั้งคืนไม่ตก น้องน้ำฝนนี่ แต่ก็ดีนะคะ มันทำให้ พี เอ็ม ลดลงเนาะ ฟ้าก็แลบ อืม ฟ้าก็แลบ ฝนแรกนะคะ ฝนแรกของปี สองห้าหกแปด นะคะ ที่อยุธยา คิดว่าจะไม่ได้เจอฝนแรกที่อยุธยาซะแล้วในความที่ไม่โอเคมันก็ยังมีความโอเคอยู่บ้างเนาะ อย่างน้อยก็ทำให้ฝุ่นจางลงไป เอ่อ ต้นไม้ก็คงจะสดชื่นมากเลย เพราะว่าแดดมันแรงเนาะ เรารดน้ำมันก็ไม่ ไม่อะไรมากมาย ถ้าโดนฝนอย่างเงี้ย ต้นไม้ทะลึ่งงามแน่นอนเลยค่ะ อย่าว่าแต่ต้นไม้หญ้าเนี่ยงามกว่าใครเลยล่ะมานั่งรอดีกว่านะ ให้ดูฝนแล้วก็ มันก็โอเคขึ้นนะคะ เราไปทำงานสายขึ้นอีกนิดนึงเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่า เอ่อ ฝนจะหยุดกี่โมง แต่ก็คงจะไม่ได้ตกทั้งวันหรอก <laughs> สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะทุกคน เออ ฝนมันตกเนาะ เออ จะออกไปได้กี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้ หลังจากไปส่งหมวยนะคะ ส่งหมวยแล้วก็ เอ่อ ขับรถวิ่งขึ้นมาบนบ้านอีกเนาะ ไม่ไหว ออกไปเห็นทีจะเปียกแน่นอน มานั่งรอจนกว่าฝนจะหยุด รู้จะทำอะไรก็เลย เอ่อ มาไลฟ์คุยกันเนาะ นี่ก็ อีกเครื่องนึงก็เปิดให้พี่สาจอดจอดไว้นู่น <laughs> เอาไว้ไกลๆกัน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ปิดเสียงนางเนาะ <laughs> ที่อื่นฝนตกไหมนะ ที่บ้านย่า ยังหนักเลยค่ะ ตกมาตั้งแต่ตีสี่เนาะ ไป ไปหาพี่ตู่ก็บอกพี่ตู่ พี่ตู่บ้านน้องฝนตก <laughs> พี่ตู่ก็ไม่ได้อ่านหรอกค่ะ มัวแต่ยุ่งทำกับข้าว ไป ไปวัดเนาะ พี่ตู่ก็ เป็นคนหนึ่งที่ ใจบุญเนาะ แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารัก เวลาเครียดอะไรก็ <laughs> พี่ตู่ พี่ตู่ <laughs> เอ๊ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าหน้าตา จะอิ่มเอิบเป็นพิเศษเลย น้ำหนักขึ้นมาอีกแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็ไม่ได้กิน ก็พยายามที่จะ จะลดน้ำหนักอย่างที่หมอบอกนะคะทุกคน เอ่อ อาการปวดขาน่ะเป็นเยอะค่ะ เป็นเยอะ เอ่อ เสียค่าหมอ ค่า แคลเซียม แค่ ค่าอะไรนะ เอ่อ หลายอย่างอะ บอกไม่ถูกเนาะ เอ่อ เช้าขึ้นมาก็ต้องได้กินยาแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่อยากที่จะกินยา เอ่อ แก้อีกหลายโรค ตอนนี้ไม่ได้กินยานะคะทุกคน กินแคลเซียม กิน เอ่อ คอลลาเจน พยายามที่จะลดยา ปวดค่ะ ปวดขา อยากจะแบบว่า ใจ ใจมันก็ไม่อยากจะแข็งเนาะ อยากจะ อยากจะเดินเข้าร้านขายยาซื้อยาจังเลย ยาแก้ปวดเนาะ แต่ก็ สงสารตับเนาะ เขาบอกว่ากิน กินยามากๆก็ไม่ดี ตอนก่อนยากินยาเยอะค่ะ กินเยอะมาก ปวดเป็นกินน่ะ ก็เลยตอนนี้ก็ลด ลดลง พยายามที่จะลดน้ำหนักให้ได้นะ แต่ดู ดูหน้าวันนี้นะ รู้สึกอิ่มเอิบมาเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย ระหว่างนั่งรอฝนนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ทำคลิปไปสองคลิปเนาะ เออ แต่ แต่คลิป คลิปยากก็ไม่ได้ปังอะไรนะทุกคน ก็ทำ ทำตามหน้าที่ แล้วก็ ก็คงมีพี่ๆน้องๆมาช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เนี่ยแหละค่ะ เออ เดี๋ยวเราก็ไปดูไปดู บรรยากาศข้างนอกเนาะฝนตกเป็นยังไงบ้าง ก็ คลิปนี้ย่าก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน เอ่อช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ ก็คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย